กาลครั้งหนึ่ง มีแมวตัวน้อยชื่อ แมวขี้บ่นที่ดูเหมือนจะโกรธง่ายอยู่เสมอ วันหนึ่งบ่ายที่เงียบสงบแมวตัวน้อย ได้มาเจอแมวตัวหนึ่งที่เล่นสนุกสนาน และกระโดดโลดเต้นด้วยความสุข แมวตัวน้อยยิ้ม และพยายามหยอกล้อ แต่แมวขี้บ่นมองไม่สนใจ และทำเสียงหงุดหงิด แล้วมีสุนัขที่อ่อนโยน เดินมาอย่างช้าๆ และพูดอย่างนุ่มนวลว่า บางทีความใจดีและความอดทน ก็ทำให้รอยยิ้มกว้างขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ค่อยๆตกดินแมวขี้ มองเพื่อนบ้านที่อบอุ่นใจ และรู้ตัวว่า การเป็นคนใจดีเล็กน้อยก็สามารถทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขขึ้น ด้วยเสียงครางเบาๆ เขานอนแนบชิดกับเพื่อนเพื่อนที่อบอุ่นใจ รู้สึกอุ่นใจ และสงบพร้อมที่จะผล็อยหลับไปในฝันอันหวานหวานของมิตรภาพ และรอยยิ้มอ่อนโยน และเมื่อดวงดาวส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าที่เงียบสงบ ทุกคนในเมืองที่นอนหลับอย่างสงบ ก็รู้สึกปลอดภัย และได้รับความรัก มุ่งหวังให้ฝันของความใจดี และวันที่อ่อนโยนรอคอยอยู่ในความฝันนี้